สวัสดีพี่น้องบ้านบุ่งเวียนนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับอยู่กับเกษตรทตเนาะเกษตรทตกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้สิพาไปหาเลาะ บ้านบุ่งเวียนเนาะครับไปรำลึกความหลังความเก่าเนาะครับ ที่เคย ได้ยินชื่อเสียงครับสำหรับบ้านบุ่งเวียนเนาะครับเพราะว่าสมัยก่อนนั้น รถโดยสารจากหนองบัวระเวมาก็เข้าวังกะทะ เข้าไปบ้านบุ่งเวียนเนาะครับผมก็เคยได้ยินชื่อได้ยินเสียงเนาะครับผมก็อยากเข้าไปเห็นหมู่บ้านบุ่งเวียนว่าเป็นจั่งใดแหน่มื้อนี้ก็พาพี่น้องหลายๆท่าน รำลึกความหลังย้อนไป สามสิบสี่สิบปีที่แล้วนะครับว่า บ้านบุ่งเวียนนี่อยู่หม้องใดน้อแต่ว่ามื้อนี้ผมจะเข้าทาง บ้านห้วยหินฝนเนาะครับห้วยหินฝนไปบ้านบุ่งเวียนก็ใช้เส้นทางชนบทสี่ศูนย์สี่แปดเนาะครับ ถนนหนทางก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่เนาะครับสำหรับถนน ทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สี่แปดเนาะครับจากห้วยหินฝนไปบุ่งเวียนเนาะก็จะระยะทางก็ประมาณหกกิโลกว่าๆนะครับ เส้นทางก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องขี่รถเลาะไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าอยากเห็นสมัยก่อนเพิ่นเดินทางลำบากคักเนาะครับสำหรับรถโดยสารสมัยก่อนนี่ เบิ่งทางอย่างชันเลยพี่น้อง บ่รู้ว่ารถเพิ่นขนมันขนอ้อยไปขายได้จั่งใดเนาะครับเบิ่งพุ่นนะครับ ถนนอย่างชันเลย นี่คือเส้นทางจากห้วยหินฝนไป บ้านบุ่งเวียนเนาะครับก็ถือว่าลำบากแน่เนาะครับถ้าเป็นหน้าฝนนี่โอ้ ผมบ่อยากคิดสภาพเลยว่าสิไปจั่งใดได้เนาะครับนี่ นี่ครับ รถหนักน่าจะมาบ่ได้เลยนะครับถ้าหน้าฝนน่าจะมื่นตะลุดอยู่รอนี่แหละครับแต่ว่า ถนนหนทางก็กว้างเลยครับกว้างอยู่ถือว่ากว้างมากเลยแหละ แต่ว่าในอนาคตถ้าปรับเป็นถนนลาดยางได้ก็ถือว่า เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่สวยบ่แพ้เส้นใดๆในจังหวัดชัยภูมิเลยเนาะครับสำหรับถนนจากห้วยหินฝนไปบุ่งเวียนเนาะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มารำลึกความหลังสำหรับรถโดยสารเนาะครับผู้ใดเคยขับรถโดยสาร รถ สีส้มคอกนะครับจากจตุรัสมาลาวีมาวังตะเข้วังกะทะบุ่งเวียนเนาะครับแล้วก็มาห้วยหินฝนนะครับจะจำได้นะครับจะเป็นคนเก่าคนแก่ในจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถโดยสารหนองบัวระเวบ่มีแล้วนะครับสำหรับรถสองแถวบ่มีแล้วพี่น้องที่จะเข้ามาบ้านบุ่งเวียนเนาะ ส่วนมากจะเป็นรถส่วนตัวนะครับเดี๋ยวนี้ใช้รถส่วนตัวก็ส่วนใหญ่นะครับสำหรับคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะรถโดยสารสองแถวก็ บ่มีแล้วนะครับทุกมื้อนี้ก็ ก็ยังคิดฮอดเนาะครับสมัยเรียนเนาะครับ นี่คือบรรยากาศก่อนข้ามห้วยเนาะครับข้ามห้วยไปพุ่นก็สิเป็นบ้านบุ่งเวียนพี่น้อง นี่ กระทั่งสภาพหลังจากเบิดหน้าฝนไปแล้วก็เบิ่งนี่ครับถนนหนทาง หน้านี้ห้อยน้ำป่าถากไปเนาะครับนี่ เอาขี่ข้ามเขามาก็บ่ไกลนะครับ ประมาณหกกิโลกว่าๆก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบกว่านาทีเนาะครับ กลับมาถึงบ้านบุ่งเวียนแล้วก็มาเห็นนี่แหละครับ ระดับน้ำของบ้านบุ่งเวียนเนาะครับ สมชื่อบ้านบุ่งเวียนครับ เพราะว่าเป็นน่าจะเป็นพื้นที่ลุ่มติดห้วยเชียงท้าเนาะครับ ก็เลยเพิ่นก็เลยเอิ้นเป็นชื่อบ้านบุ่งเวียน นี่ครับ มาถึงหม้องนี้แล้วก็ถือว่าใกล้ฮอดบ้านบุ่งเวียนแล้วอีกบ่ไกลครับขี่ไปก็บ่ไกลมาเบิ่งภาพมุมสูงครับ นี่คือภาพมุมสูงช่วงปลายฝนต้นหนาวของบ้านบุ่งเวียนเนาะครับ น้ำที่เห็นนี่คือน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำโป่งขุนเพชรเนาะครับจะอันนี้คือเป็นปลายปลายเขื่อนแล้วนะครับ นี่คือในบริเวณบ้านบุ่งเวียนจะประมาณนี้นะครับ ช่วงปลายฝนเนาะ อันนี้ถือว่ายังกักเก็บน้ำยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นาะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำโป่งขุนเพชรเนาะ นี่คือนาข้าวของบ้านบุ่งเวียนเนาะครับ บรรยากาศนาเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์ครับ เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ติดลำเชียงท้าเนาะครับ ลำเชียงท้าบ่ต้องห่วงถ้ามีแม่น้ำอยู่ใกล้ๆนี่ ความอุดมสมบูรณ์นี่บ่ต้องห่วง ส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ดอาชีพปลูกมันปลูกอ้อยนะครับซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับชุมชนใกล้แหล่งน้ำลำเชียงทาพี่น้อง ไร่นาก็สิมีบ่ค่อยหลายปานใดครับ ส่วนมากจะเป็นที่ลุ่มนิดๆน้อยๆนะครับสำหรับนาข้าวเนาะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ไร่ซะส่วนเยอะเลยครับ แต่สมัยก่อนนี่แถวนี้อุดมสมบูรณ์หลายต้นลานนี่หลายหลายเด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าผมก็มาบ้านบุ่งเวียนนี่ก็เป็นแค่ครั้งที่สองเนาะครับ ครั้งที่สอง ครั้งแรกผมมาแต่ปีที่แล้วเนาะครับ ยังบ่เห็นระดับน้ำแบบนี้เลย บัดนี้มาเบิ่งถนนหนทางในบ้านเนาะครับ คุ้มที่เรามาเห็นนี่ก็คุ้มแรกนี่ก็อยู่ติดห้วยเชียงทาเลยก็เบิ่งสภาพแล้วถ้ากักเก็บน้ำได้ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะท่วมรอแถวๆตีนบ้านเลยเนี่ยนะครับ เบิ่งแล้วขี่เล่นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เข้ามาครั้งแรกคือกันครับ เพราะว่าพี่น้องบ้านบุ่งเวียนก็ขอเข้ามาเนาะครับ มาถ่ายบ้านบุ่งเวียนให้เบิ่งแหน่เพราะว่าคิดฮอดบ้านหลายว่าซั่นครับ ผมก็เลยมีเวลาแวะมาถ่ายให้เนาะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศบ้านบุ่งเวียนตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิมาฝากพี่ฝากน้องบ้านบุ่งเวียนเนาะ บ้านบุ่งเวียนก็เป็นบ้านเก่าแก่ติดลำน้ำนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าผมได้ยินชื่อเสียงมาตั้งแต่โดนแล้ว แต่ก็ยังบ่เคยเข้ามาเนาะครับ ยังบ่เคยเข้ามาจักเที่ยนี่ก็เป็นโอกาสครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองในชีวิตเลยนะครับ ที่เข้ามาในบ้านบุ่งเวียนเนาะ แต่รอบนี้ผมเข้ามาทางพุ่นนะครับห้วยหินฝนออกมาทางนี้เนาะ แต่งวดก่อนนั่นผมเข้ามาทางนั้น บ้านโคกสาดเนาะพี่น้องบ้านโคกสาด นี่ก็คือบรรยากาศช่วงปลายฝนต้นหนาวของบ้านบุ่งเวียนเนาะครับ ถือว่าเป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องกับปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังธรรมดาเนาะครับ แต่ก็ที่มีเสริมเนี่ยก็เลี้ยงงัวบัดนี้ครับ เลี้ยงงัว ในอนาคตบ้านบุ่งเวียนนี่อาจจะเป็นหมู่บ้านประมงอีกหมู่บ้านหนึ่งของ จังหวัดชัยภูมิได้เนาะครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ติดลำเชียงทาเลยบัดนี้น้ำเขื่อนก็สิยู้ขึ้นมาเนาะครับ ยู้ขึ้นมาบัดนี้ก็สิเฮ็ดประมงน้ำจืดอีกหมู่บ้านหนึ่งได้เลยล่ะพี่น้อง สำหรับบ้านบุ่งเวียนเนาะ แล้วปลาในอ่างก็สิหลายเนาะครับ หลาย แล้วในอนาคตอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่ง ล่องแพอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยล่ะครับสำหรับบ้านบุ่งเวียนเพราะว่าบรรยากาศดีพี่น้อง บ้านเพิ่นนี่อยู่ติดเขาเลยอยู่ติดเขาแล้วก็ บรรยากาศล่องแพนี่ผมว่าได้เลยล่ะพี่น้อง ล่องแพ อันนี้คือเรื่องของอนาคตเนาะครับจะพัฒนาไปด้านใดก็ต้องรอชมอีกเที่ยหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศ ย้อน ไปอีก สี่ห้า ปีนะครับเดี๋ยวผมรีบมาเก็บอีกเที่ยหนึ่ง มื้อนี้ก็มาเก็บ ปัจจุบันนี่เบิ่งก่อนในอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหลายครับสำหรับบ้านบุ่งเวียนเนาะนี่คือในตัวหมู่บ้านเพิ่นก็ถือว่า บ้านบ่เล็กบ่ใหญ่เนาะครับ บ้านบ่เล็กบ่ใหญ่ สำหรับบ้านบุ่งเวียนเนาะแต่ว่าลานมันหลายพี่น้องสำหรับบ้านบุ่งเวียนเนี่ยลานมันหลายอีหลี มารวมภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงเป็นประจำเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ